ผมขนนกมาแล้วนะคะ แบบนี้หนึ่งมัดสองร้อยช่อรวมต่อ สี่พันเก้าร้อย ค่ะสำหรับคนที่ผมไม่หนามากนะคะ ต่อมัดนี้ลงไปก็คือพอดีแล้วนะคะ จะเท่ากับเคราตินหนึ่งมัดครึ่งเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ย สี่พันเก้าร้อย สองร้อย ช่อนะคะ จะเป็นขนนกสองร้อยช่อความยาว หกสิบ เซนหรือว่า สามสิบ นิ้วค่ะ ยาวแบบถึงเอวนะคะ มัดนี้รวมต่อนะคะ หกพันเก้าร้อย เท่านั้นค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการสระผมขนนกให้ดูนะคะ สระให้ดูเลยว่าผมแท้หรือเปล่า ดูนะคะ สระแบบไม่ประนีประนอม เอาให้พันกันให้สุดแล้วเดี๋ยวฉีดน้ำออกมาดูว่าจะเป็นยังไงอะค่ะ ฉีดเลย อย่างเดียวนะคะ ก็จะได้ความฟูเพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ แต่ยังไม่ได้หวีนะคะ ถ้าเพื่อนๆหวีและรีดก็จะดีขึ้น อันนี้โชว์ให้ดูเลยว่าเป็นผมที่ตัดสดนะคะ ไม่ได้ผ่านการยืดการรีดใดๆนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ แบบร้อนๆแบบให้ควันขึ้นเลยนะคะ ถ้าผมไม่แท้นะคะ บอกเลย ไม่ค่ะ อันนี้คือรีดแบบ ทั้งสองร้อยช่อนะ ซึ่งในความจริงถ้าถ้าเราเอาไปต่อเนี่ยเรา มันก็จะกระจายใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนี้ อะดูได้เลยนะคะ ยิ่งรีดยิ่งขึ้นเงาค่ะ มีน้ำหนักทิ้งตัวสวย นะคะ ใครคิดจะต่อผมขนนกต้องมาที่ร้าน Delaure เทพประสิทธิ์ค่ะ ราคาดีผมแท้คุณภาพนะคะ รีบมาต่อกันนะคะสาวๆ